สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เหล่าด้อมม่วงของพี่หลิงน้องออมต่างตื่นแต่เช้ามาบนบานศาลกล่าว warm up ร่างกายและนิ้วมือ เพื่อเตรียมกดบัตรหลิงออม Birthday Charity สองพันยี่สิบห้า หลายคนก็สมหวังกดทันแต่ก็มีหลายคนผิดหวังกดไม่ได้ และในช่วงที่ทุกคนลุ้นว่าตัวเองจะกดทันหรือเปล่า พี่หลิงก็มาอัพ ไอ จี Story รูปท้องฟ้าและมีอีโมจิเป็นมือชูสองนิ้วเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าสู้ๆเหล่าแฟนคลับเลยมีกำลังใจฮึกเหิมสู้ตายในการกดบัตร ต่างก็มีกำลังใจว่าอย่างน้อยได้หรือไม่ได้แต่ตัวเองก็ได้กำลังใจจากพี่หลิงเสมอพี่หลิงใส่ใจแฟนคลับเอามากๆน่ารักที่สุด พอมาตอนบ่ายน้องออมก็โพสต์ ไอ จี Story ถ่ายรูปกับ stand-in รูปคู่ที่ตัวเองและพี่หลิงเป็นพรีเซนเตอร์พร้อมกับแนบอีโมจิเป็นมือชูสองนิ้วเป็นสัญลักษณ์ว่าสู้ๆเหมือนกันกับพี่หลิง แฟนคลับที่กดบัตรไม่ได้ก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยว่าน้องออมยังมาปลอบมาให้กำลังใจ น้องออมน่ารักกับแฟนคลับเสมอน่ารักสุดๆ พอตกเย็นมาแอดมินเฮอไฮเนตมาลงวันนี้ว่าทำงานกับพี่หลิง แฟนคลับเริ่มเอ๊ะมันมีนัยยะอะไรแอบแฝงในอีโมจิชูสองนิ้วไหมนี่ มันดูแปลกๆนะคะมันเริ่มแปลกๆตั้งแต่ที่น้องออมลงตอนบ่ายแล้วว่าอีโมจิมันเหมือนกับพี่หลิงจัง แฟนคลับเริ่มสงสัยว่าสรุปเขาให้กำลังใจฉันหรือเขาให้กำลังใจกันเอง ใช่ไหมเขาส่งให้แฟนคลับแต่แอบแฝงเป็นในในส่งให้อีกคนที่วันนี้ยังทำงานอยู่ ใช่ ไม่ใช่ หรือว่าใช่มันต้องใช่แน่ๆ เออเราเป็นสาววายนี่เราต้องคิดต้องจินตนาการและเข้าใจแบบสาววาย ดีดนิ้วใช่เลยเขาโพสต์อีโมจิชูสองนิ้วให้กำลังใจคนของใจที่ทำงานให้สู้ๆไม่ได้ให้กำลังใจเราสักหน่อย แต่ใจสาววายนี่ยิ้มมีความสุขมากมีความสุขกว่าตอนที่คิดว่าเขาให้กำลังใจแฟนคลับเสียอีกห้าห้าห้า น้องออมไม่ได้ให้กำลังใจเราแล้วเรามีความสุขสุดๆค่ะ เอาอีกค่ะน้องออมเอาอีกสาววายชอบชอบ